The law of karma. Remember this in your mind. Avoid the bad, do only good. Purify your mind. When you die, you'll go to heaven. You have to know, and you must know, life's endless cycle of samsara. There is no way to get away under the law, the law of karma.
กระผมบวชมาได้ยี่สิบสามพรรษาแล้วครับ สา กระผมเกิดที่ตำบลท่าม่วงอำเภอท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี มีพี่น้องร่วมท้องด้วยกันทั้งหมด สิบสามคน โดยกระผมเป็นคนที่เก้า ยอมแม่เป็นคนจังหวัดราชบุรี เมื่ออายุได้สิบห้าปี โยมยายได้นำโยมแม่มาฝาก เป็นลูกจ้างของเพื่อนท่าน ที่ตลาดท่าม่วงจังหวัดกาญจนบุรี โดยเหตุผลเพียงประการเดียวคือฝากลูกให้คนอื่นช่วยเลี้ยง เพราะโยมยายนะมีลูกมาก อีกทั้งฐานะก็ยากจน จึงส่งลูกๆให้ไปเป็นลูกจ้าง ในจังหวัดต่างๆคือไปเรียนรู้งานอะไรต่างๆเมื่อโยมแม่ต้องมาทำงาน ซึ่งท่านก็เป็นคนขยันทำงานอยู่แล้ว จะได้ให้เจ้าของบ้านรักโยมแม่เหมือนลูกของตน ส่วนโยมเตี่ยของผมเป็นคนจีนจากแผ่นดินใหญ่ ได้อพยพตามบิดามารดามาตั้งรกรากอยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีตั้งแต่อายุได้ห้าขวบ แล้วก็ช่วยกับครอบครัวทำไร่ยาสูบเรื่อยมาเลย เมื่อโยมเตี่ยอายุได้ยี่สิบสองปีทางหลวงโยมเตี่ย เห็นโยมแม่ขยัน จึงจัดหาเฒ่าแก่มาสู่ขอโยมแม่ จากญาติของโยมแม่ เมื่อแต่งงานกันแล้วโยมพ่อโยมแม่ก็พากันไปทำไร่ยาสูบในกงสีของลุงโยมเตี่ย ซึ่งมาเก็บเกี่ยวผลผลิตได้เท่าไหร่ ก็ตกเป็นของลุงโยมเตี่ยทั้งหมด โดยที่ลุงโยมเตี่ยก็แบ่งเงินเพียงบางส่วนให้กับครอบครัวของกระผม ครอบครัวของเราทำงานอยู่กับลุงของโยมเตี่ย ได้ไม่กี่ปีก็ย้ายครอบครัวนำมาเช่าที่ ทำไร่ผักสวนครัวขาย ทำอยู่ได้ไม่นาน โยมเตี่ยก็เป็นห่วงลูกๆซึ่งตอนนั้นมีอยู่สามคน ว่าอยู่ห่างจากชุมชนเกรงว่าจะไม่ได้เรียนหนังสือ นี่ความห่วงของ บุพการี จึงตัดสินใจย้ายมาอยู่ในเขตตลาด แล้วก็ยึดอาชีพเร่ขายเสื้อผ้าไปตามสถานที่ต่างๆในขณะที่เร่ขายอยู่ ก็สังเกตเห็นไหมเจ้าว่าเป็นคนสังเกต เห็นอาชีพขายไอศครีม ตัด และไอศครีมหวานเย็น อาชีพนี้เนี่ย นอกจากเย็นแล้วน่าจะรวยได้นะ เพราะตลาดที่เช่าบ้านอยู่นั้นยังไม่มีใครขาย จึงได้ยึดอาชีพขายไอศครีมมากว่ายี่สิบปี โยมเตี่ยเสียชีวิตเมื่ออายุได้แปดสิบเจ็ดปี ด้วยโรคถุงลมโป่งพองและโรคหัวใจ พี่ชายคนที่สองนิสัยเป็นคนซื่อๆเรียนจบป สี่ ทำงานเป็นช่างไม้ ทำตู้โต๊ะเตียงตั่ง ตอนแรกๆก็เป็นลูกจ้างตอนหลังๆก็รับเหมาเอง พอมีฐานะเลี้ยงตัวเองได้พี่ชายก็เริ่มป่วย เมื่อกี้โยมเตี่ยป่วย นี่โยมพี่ชายป่วยอีก ตอนอายุห้าสิบสี่ปีด้วยไวรัสขึ้นสมองรักษาอยู่หนึ่งปีเสียชีวิตเมื่ออายุได้ห้าสิบห้าปี พี่ชายคนที่ห้า เมื่ออายุได้สามขวบกว่าเกิดอุบัติเหตุที่เท้า ไม่ทราบว่าโดนอะไรทำให้เป็นแผล เตี่ยพาไปล้างแผลที่สุขศาลาหนึ่งวัน หลังจากนั้นเตี่ยก็เอายามาล้างแผลให้เองเกือบสองอาทิตย์ จนแผลใกล้จะหายพี่ชาย <laughs> พี่ชายเกิดไม่สบายกระทันหันขึ้นมา แล้วก็เสียชีวิตเสียชีวิตที่บ้าน <laughs> พี่สาวบอกว่า ล้างไปล้างมาแผลนั้นเป็นบาดทะยัก <laughs> นี่ป่วยอีกแล้วนะ กี่คนละ สามแล้วนะ น้องสาวคนที่สิบเอ็ด อายุน้อยกว่าผมสองปีนิสัยเรียบร้อยเงียบขรึม เรียนจบปริญญาตรีสาขารัฐศาสตร์ ตอนนี้อายุเธอเพิ่งได้สี่สิบหกปี หลังจากเรียนจบน้องสาวคนที่สิบเอ็ดก็ไปทำงานอยู่กับน้องสาวคนที่สิบสอง ซึ่งทำงานเป็นเอเย่นต์ขายไอศครีม <laughs> แต่กิจการขาดทุนก็เลยเปลี่ยนมาทำงานธุรการ แล้วก็ได้แต่งงาน ต่อมาก็ลาออกมาทำธุรกิจส่วนตัวกับสามี แต่ธุรกิจก็ขาดทุน ตอนนี้มีอาชีพขายผลไม้อยู่ตามปั๊ม สามีขายข้าวแกงอยู่อีกปั๊มหนึ่ง แบ่งกันคนละปั๊มนะ ปัจจุบันทั้งสองยังไม่มีบ้านของตัวเองเลย สำหรับตัวกับผมนั้นชีวิตในวัยเด็กก็ซุกซนไปตามภาษาเด็ก บ้านนอกที่ชอบเที่ยวยิงนกตกปลาตีงู กับหมู่เพื่อนๆ แต่ก็รู้สึกว่ากับผมจะทำกรรมปาณาติบาตไม่ขึ้น แต่ว่าถึงจะอย่างไรในวัยเด็กผมเป็นเด็กเรียนเก่งนะอืม และได้อยู่ในห้องของคิงคิงทั้งนั้นเลย เป็นเด็กเก่งในระดับประถมและมัธยม แต่แม้ผมจะเรียนเก่งอย่างไรก็ตาม ผมมักป่วยเป็นโรคต่างๆ จนโยมแม่ถึงกับบนบานกับพระพุทธรูปในบ้านว่า หากลูกชายหายป่วยจากโรคดีซ่าน <laughs> ถ้าหาย ให้บวชเป็นสามเณรถูกต้องอย่าง และผมก็หายป่วย <laughs> จาก <laughs> โรคดีซ่าน <laughs> ตอนนั้นอายุสิบแปดปีเนี่ยก็บวชสามเณรเพื่อแก้บน <laughs> เมื่อบวชแล้วก็ เริ่มรู้สึกเอ๊ะดีเหมือนกันนี่ ชอบชีวิตนักบวชมาก ชอบมากเลย <laughs> แล้วในที่สุดก็ ลาสิกขา เพื่อมาเรียนต่อให้จบมหาลัย ท่านมีเหตุผล พอจบ มหาลัยแล้วก็มาทำงานบ้าง แล้วก็ไม่ได้ทำบ้าง เพราะเขาไม่จ้าง ช่วงที่ว่างงานก็เกิดความรู้สึกอยากจะบวชพระ ด้วยมูลเหตุหลักๆมีอยู่สามประการ หนึ่ง งานที่อยากจะทำก็ไม่ได้ทำ สองสังเกตแล้วตอนนั้นอายุท่านยี่สิบสามปี ก็แปลกใจว่าเอ๊ะทำไมผมของเราจึง ร่วงเร็วจังทั้งๆที่ตอนเด็กๆเป็นคนผมดกมาก เมื่อเห็นผมร่วงก็เกิดปัญญา โอ้สังขารเราไม่เที่ยงหนอ สังขารเราไม่ยั่งยืนหนอ มีการเสื่อมสลายไปอยู่ตลอดเวลา อยากกันนั้นเลยเรารีบออกบวชซะตอนนี้ดีกว่าอืมแม่สาธุ ข้อที่สาม รับรู้ถึงความ ไม่จริงใจต่อกันของเพื่อนๆรอบข้าง เหมือนต่างคนต่างก็ ใส่หน้ากากเข้าหากัน นี่ ต่างก็หลอกกันไปหลอกกันมา แล้วก็ผมก็ตัดสินใจบวชที่วัดใกล้ๆบ้าน จำพรรษาอยู่ที่วัดนานถึงสิบสองพรรษา สาธุ แต่จากนั้นกับผมเองรวมทั้งพระรุ่นพี่อีกหนึ่งรูปก็ได้ย้ายมาช่วยพระน้อง ซึ่งได้รับแต่งตั้งเป็นเจ้าวาดมาบูรณะปฏิสังขรณ์วัดห้วยนาคราชให้เจริญขึ้น จนเป็นที่รู้จักของคณะศรัทธาญาติโยมในอำเภอใกล้เคียง ตอนชีวิตในเพศนักบวชกับผมต้องถูกคุกคามด้วยโรคเกี่ยวกับกระดูกคอนานถึงสิบแปดปี จากอุบัติเหตุสามครั้งใหญ่ๆคือครั้งที่หนึ่งเมื่อปีสามสิบ มีอยู่วันหนึ่งกับผมกำลังออกกำลังกายแบบโยคะ <laughs> โดยใช้ท่านอนหงาย แล้วก็ใช้ส้นเท้าไต่ผนังห้อง <laughs> สูงกันไปเรื่อยสูงกันไปสูงกันไปสูงกันไป จนเท้าชี้ฟ้า กระดูกคอก็ทำมุมฉากกับลำตัว ในขณะที่กับผมขยับส้นเท้าให้สูงขึ้นนั้นเกิดความรู้สึกว่า เส้นเอ็นที่คอมีอาการบิดโอ้วันนั้นใครจะฝึกก็ต้องศึกษาให้ดีนะจ๊ะ แล้วก็เสียวแปลบเข้าไปในหัวใจ ผ่านไปได้สิบวันขณะบิณฑบาตฝ่ามือทั้งสองก็อ่อนแรงลง จึงไปตรวจพบเอ็กซเรย์พบว่ากระดูกคอทับเส้นประสาท คุณหมอก็แนะนำให้กับผมรักษาด้วยวิธีกายภาพบำบัด แต่อาการก็ยังไม่ดีขึ้น คุณหมอก็เลยสั่งให้ดึงคออีกสิบวันเป็นครั้งที่สอง แล้วก็นัดมาดึงอีกสิบวันเป็นครั้งที่สาม ซึ่งการดึงคอครั้งที่สามนี้เจ้าหน้าที่ก็ได้เจ้าหน้าที่คนใหม่มาทำหน้าที่แทนคนเก่า วันนั้น ใกล้ฉันเพล เจ้าหน้าที่ <laughs> เกรงว่ากับผมจะฉันเพลไม่ทัน บอกกับผมว่า เอางี้ก็แล้วกัน นิมนต์นอน ดึงคอในท่านอนก็ได้ แล้วเซ็ตน้ำหนักสำหรับใช้ยืดกระดูกสันหลัง มายืดกระดูกคอให้กับผมแทน ผลก็คือ <laughs> ผมยืดกระดูกคอได้สักห้านาที ก็เริ่มมีอาการร้อนและชาที่แผ่นหลังมาก จึงร้องเรียกโยมเจ้าหน้าที่มาดูเจ้าหน้าที่คนเก่าที่เคยดึงคอให้ผมก็ตกใจมาก รีบลดน้ำหนักดึงออกอย่างรวดเร็ว แล้วคุณหมอก็ให้ยามาฉันต่ออีก <laughs> ฉันยาต่ออีกแปดเดือน จนกับผมได้โรคเพิ่มขึ้นไปอีกหนึ่งโรค โรคกระเพาะอักเสบ กับผมคิดอยู่ในใจว่าไม่เป็นไร โหสิ คงไม่เพราะกรรมเก่าของกระผม จึงทำให้เจ้าหน้าที่ใส่น้ำหนักเกินขนาด แล้วจากนั้นผมก็มีความรู้สึกว่าคอยืดขึ้น แต่ไม่แข็งแรงเหมือนที่ก่อนแล้ว คุณหมออีกท่านหนึ่งบอกว่ากระดูกคอยืดและเอ็นรอบๆกระดูกมันหลวมแล้วแหละ แล้วคุณหมอก็รักษาอยู่นานอีกหกเดือนครึ่ง คุณหมอบอกว่าคอหายดีแล้ว แต่จะไม่แข็งแรงเหมือนเดิม ซึ่งกับผมก็รู้สึกว่าคอนั้นแข็งเกร็ง เวลาจะหันก็ต้องหันทั้งตัว เมื่อจะต้องเดินทางโดยรถยนต์ก็จะต้องใส่เฝือกอ่อนรอบคอ แล้วผมก็ไปรักษา <laughs> ที่โรงพยาบาลต่างๆอีกสามแห่ง จนอาการเริ่มดีขึ้นบ้าง นั่นคือครั้งที่หนึ่ง ครั้งที่สองปีสองห้าสี่หนึ่ง ในระหว่างที่นั่งรถยนต์ไปต่างจังหวัด ก็ผมลืมใส่เฝือกอ่อนที่คอ ในขณะที่เผลอหลับไป พอสับงกก็รู้สึกว่ามีการแปลบที่ต้นคอ เช้ารุ่งขึ้นจะไปตรวจที่โรงพยาบาลพบว่ากระดูกคอทับเส้นประสาทอีก คุณหมอใช้วิธีรักษาเหมือนเดิมคือดึงคอ แล้วก็ฉันยารักษาอยู่นานหกเดือน ปรากฏว่า <laughs> มีโรคแทรกซ้อนเกิดขึ้นจึงหันไปรักษากับหมอแม่ โดยใช้สมุนไพรรักษา หมอที่จับชีพจรที่มือนะจ๊ะ ครั้งที่สามช่วงปลายปีสี่แปดขณะนั่งรถมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเดินทางกลับวัด ขณะที่รถวิ่งผ่านรางรถไฟซึ่งเกิดการสะเทือน กับผมมีความรู้สึกว่ากระดูกคอขบกันดังกึก เมื่อกลับถึงวัดก็เริ่มเป็นไข้ ร่างกายก็อ่อนเพลีย จึงเดินทางไปหาหมอแม่ และฉันยาสมุนไพรเรื่อยมาจนถึงปัจจุบันนี้ คำถาม วิบากกรรมใดที่ทำให้โยมเตี่ยโยมแม่แต่งงานแบบถูกคลุมถุงชนและต้องทำงานอยู่ใน กงสีของลุงโยมเตี่ยโดยได้รับเงินเพียงบางส่วน โยมเตี่ยเสียชีวิตแล้วไปอยู่ภพภูมิใดมีอะไรฝากบอกถึงลูกๆบ้างครับ โยมเตี่ยเสียชีวิตเมื่ออายุแปดสิบเจ็ดปี ปัจจุบันโยมแม่อายุได้แปดสิบสี่ปี ท่านทั้งสองทำกรรมใดไว้จึงมีอายุขัยที่ยืนยาวครับ โยมแม่เป็นโรคปวดท้องประจำ หมอบอกเป็นเป็นโรคกระเพาะ จริงหรือไม่ ก็จะผลกรรมอะไรจะแก้ไขได้อย่างไรครับ วิบากกรรมใดทำให้โยมพี่สาวคนที่สามได้มาดูแลโยมเตี่ยและโยมแม่ โดยตลอดจนถึงปัจจุบันนี้ และผลบุญนี้จะส่งผล อย่างไรกับโยมพี่สาวคนนี้ครับ โยมพี่ชายคนที่สองเสียชีวิตด้วยโรคไวรัสขึ้นสมอง เพราะวิบากกรรมใด ตายแล้วไปอยู่ภพภูมิไหนครับ โยมพี่ชายคนที่ห้าเสียชีวิตด้วยโรคบาดทะยักเมื่ออายุสามขวบกว่า เพราะวิบากกรรมใดและตอนนี้อยู่ภพภูมิไหนครับ วิบากกรรมใดจึงทำให้โยมน้องสาวคนที่สิบหนึ่งแม้จะเรียนสูงจบปริญญาตรี แต่มีฐานะยากจนมากทำอาชีพอื่นก็ขาดทุน ต้องขายผลไม้อยู่ตามปั๊มและไม่มีบ้านเป็นของตัวเองและจะแก้ไขมีฐานะดีขึ้นได้อย่างไรครับ ก็ผมทำกรรมใดไว้จึงส่งผลให้ใช้ชีวิตในวัยเด็กเรียนหนังสือเก่งและได้เรียนเยอะกว่าพี่น้องท้องเดียวกันจนจบระดับมหาวิทยาลัยครับ ก็ผมหายป่วยจากโรคดีซ่านเพราะโยมแม่ได้บนไว้กับพระพุทธรูปว่าหากกับผมหายป่วยแล้วจะบวชเป็นสามเณรใช่หรือไม่ หากไม่ใช่เพราะสาเหตุใดครับ โดยวิบากกรรมใดที่ทำให้กับผมสามารถบวชได้นานถึงยี่สิบสามพรรษา และก็ผมต้องระมัดระวังตัวในเรื่องใดมากที่สุดจึงจะสามารถบวชได้ตลอดชีวิตครับ โดยวิบากกรรมใดที่ทำให้กับผมต้องประสบอุบัติเหตุที่กระดูกคอถึงสามครั้ง และในแต่ละครั้งเป็นเพราะวิบากกรรมอันเดียวกันหรือไม่อย่างไร จะมีวิธีแก้ไขวิบากกรรมอย่างไร กับผมจะมีโอกาสหายป่วยกับกระดูกคอได้หรือไม่ครับ พระรุ่นพี่และรุ่นน้องที่เป็นเจ้าวาดได้ทำกรรมใดร่วมกันกับผมมาในภพชาตินี้ จึงได้มาอยู่ร่วมสร้างบารมีด้วยกันจนถึงปัจจุบันนี้ครับ และกับผมพระรุ่นพี่และรุ่นน้องได้เคยร่วมสร้างบารมีกับครูบ้างครูไม่ใหญ่บ้างไหมครับ นี่ก็คือคำถาม สิบสองข้อสั้นๆของท่านนี่ หลับตาฝันเป็นตุเป็นตาตื่นขึ้นมา
เท้าหนึ่งท
แล้วก็นำมาไล่ฟังเป็นนิยายปารัมปรากันจา
ี
ยอมเตี่ยยอมแม่แต่งงานแบบคลุมถุงชนเพราะ ท่านทั้งสองในอดีตชาติเคยเกิดในสังคมเกษตรกรรม ซึ่งมีธรรมเนียมประเพณีการคลุมถุงชนอย่างเงี้ย ก็ได้เคยคลุมถุงชนกับลูกหลานตัวเอง อย่างนี้มาเหมือนโดนเหมือนกัน กับอีกทั้งเคยเป็นสามีภรรยากันด้วยจ้ะ ต้องทำงานแบบกงสีของลุงโยมเตี่ย โดยได้รับเงินบางส่วนเพราะ ในอดีตทำทานมันน้อยอีกทั้งไม่ค่อยจะทำบุญสงเคราะห์ญาติเท่าที่ควร ทำให้ชาตินี้นะมาเป็นอย่างนี้คือก็ไม่ได้รับการสงเคราะห์จากญาติด้วยเพราะเราไม่เคยสงเคราะห์ญาติมา เท่าที่ควร โยมเตี่ยตายแล้ว ก็ไปเป็นภูมิเทวาระดับทั่วไป ในหมู่บ้านภูมิเทวาแห่งหนึ่ง ตอนนี้ได้รับบุญที่อุทิศไปให้แล้ว อีกท่านได้บุญบวชจากพระลูกชายเป็นหลักจึงปิดอบาย แต่ถ้าไม่ค่อยได้สร้างบุญอะไรเป็นพิเศษในสมัยเป็นมนุษย์จ้ะ ตอนนี้ตอนนี้ท่านอยากมากเลย อยากให้ลูกๆทุกคนสร้างบุญให้เยอะๆเพราะตอนนี้ท่านรู้แล้วชีวิตหลังความตายต้องใช้บุญทั้งนั้นแหละ ท่านเลยตอนนี้รู้แล้วจึงอยากให้ลูกๆทุกคนสร้างบุญไปให้ท่านเยอะๆนี่ต้องศึกษาไว้นะจ๊ะ โยมติกับโยมแม่มีอายุยืนยาวเพราะในอดีตท่านเคย ช่วยเหลือแจกจ่ายยารักษาโรคให้กับเพื่อนบ้านมาส่งผลจ้ะ เพราะนั้นใครอยากจะแข็งแรงอายุยืนยาวให้ ทำบุญด้วยยารักษาโรค ต่อเพื่อนมนุษย์ หรือต่อผู้มีศีลมีธรรม โยมแม่ปวดท้องเป็นประจำเพราะท่านเป็นโรคกระเพาะตามที่คุณหมอบอก ด้วยวิบากกรรมฆ่าสัตว์ทำอาหารทั้งอดีตและปัจจุบันมาส่งผลจ้ะ จะแก้ไขก็รักษาไปตามอาการเพราะอายุท่านเยอะแล้ว อีกทั้งให้สั่งสมบุญทุกบุญทั้งทานศีลภาวนาให้มากๆจ้ะ โยมพี่สาวคนที่สามได้มาดูแลโยมเตี่ยกับโยมแม่จนถึงปัจจุบันเพราะ บุญเลี้ยงดูบิดามารดาของโยมแม่และโยมเตี่ยเอง จึงทำให้มีลูกที่ดีอย่างนี้มาดูแลท่านในชาตินี้ เป็นบุญเก่าของท่าน และก็เป็นบุญใหม่ของโยมพี่สาวที่จะได้ทำให้มี ลูกหลานมาดูแลตนเช่นเดียวกัน ได้ดูแลบิดามารดา ชีวิตก็จะมีแต่ความเจริญรุ่งเรืองไม่ตกต่ำเพราะความกตัญญู หากมีวิบากกรรมเก่ามาทำให้ชีวิตลำบากก็จะมีคนมาช่วยเหลือดูแลจ้ะ โยมวิชาคนที่สองเสียชีวิตด้วยไวรัสขึ้นสมองเพราะ กรรมในอดีตที่เลี้ยงสัตว์ไว้ขายโดยไม่ค่อยดูแลให้มัน ไม่ค่อยดูแลมันให้มันอยู่ในคอกโดยไม่ได้มุงหลังคาเนี่ย ตากแดดตากฝนอย่างนั้น บางทีมันก็เป็นโรคตาย พอมันเป็นโรคตายก็เอามันไปชำแหละขายเป็นประจำ ทำให้คนซื้อ ไปกินก็เจ็บป่วยตายติดโรคมาจากเนื้อนั่น สัตว์ที่เป็นโรค แล้วส่งผลจ้ะ ให้เป็นไวรัสขึ้นสมองตายเนี่ย ตายแล้วก็วนเวียนอยู่ระยะหนึ่งแล้วก็ไปเกิดเป็นมนุษย์ได้ไม่นานนี้แหละจ้า โยมวิชาคนที่ห้าเสียชีวิตด้วยโรคบาดทะยัก เมื่ออายุสามขวบกว่า อ่ะ บาดทะยัก อาปาณาติบาตถูกต้องจ้ะ ในอดีตได้เกิดในสังคมเกษตรกรรมชอบฆ่าลูกสัตว์มาทำเป็นอาหารบ่อยๆรวมทั้งเคยล่าสัตว์โดยได้ยิงลูกศรที่อาบยาพิษไปยังสัตว์จนตาย มาส่งผลอย่าง ฆ่าลูกสัตว์ก็ตายตอนเยาว์วัย โยมน้องสาวคนที่สิบเอ็ดแม้จะเรียนสูงจบปริญญาตรีแต่มีฐานะยากจน ทำอาชีพอะไรก็ขาดทุน ต้องมาเป็นแม่ค้าขายผลไม้อยู่ตามปั๊ม แล้วก็ไม่มีบ้านเป็นของตนเองอันนี้น่าศึกษานะจ๊ะ ไม่ได้แปลว่าจบปริญญาสูงๆแล้วเนี่ยจะประสบความสำเร็จในชีวิต ในธุรกิจการงานนี่ไม่มีบ้านเป็นของตัวเอง ที่ได้เรียนสูงเพราะมีบุญเรื่องสนับสนุนการศึกษา ฐานะยากจนเพราะมีความตระหนี่ในชาติอดีต ไม่ได้ทำทานเอาไว้ จึงไม่มีบุญพอที่จะประกอบอาชีพอะไรให้รุ่งเรืองเป็นต้นจ้ะ จะแก้ไขก็ให้สร้างบุญปัจจุบันให้มากๆทั้งทานศีลภาวนาอย่างสม่ำเสมอ แล้วอธิษฐานจิตทุกครั้งที่ทำบุญว่าให้ประสบความสำเร็จในชีวิตและธุรกิจการงาน ให้มีบ้านเป็นของตนเองเป็นต้นจ้า ตัวลูกเองตอนวัยเด็กเรียนเก่งและเรียนมากกว่าพี่น้องทุกคนเพราะ เป็นคนมีนิสัยรักการศึกษา อีกทั้งมีบุญด้านสนับสนุนการศึกษามามากกว่าคนอื่นจ้า ลูกป่วยด้วยโรคดีซ่านเพราะ กรรมในอดีตเคยเป็นนักมวยเก่า ชอบฝึกซ้อมชกมวยชกต่อยตั้งแต่เด็ก บางครั้งก็ชอบเตะหมาแมวในบ้านเล่น ซ้อมมาไว้ เพราะไม่มีคู่ซ้อม จนมันบอบช้ำมาส่งผล นี่ หายได้เพราะบุญที่ได้ช่วยดูแลรักษาเพื่อน พยาบาลเพื่อนพี่น้องที่เจ็บป่วยร่วมกับบุญที่เคยบวชในอดีตเป็นหลัก ส่วนที่โยมแม่บนบานเป็นส่วนเสริมเท่านั้นจ้ะ ที่บนบานนั่นนะ ลูกสามารถบวชไปได้นานถึงยี่สิบสามพรรษาเพราะเคยบวชมาในอดีตผังบวชนี้ติดตัวมาได้เคยบวชตลอดชีวิต แต่สิ่งที่จะต้องระมัดระวังก็คืออย่าสึก อีกท่านถ้าจะให้บวชได้ตลอดในชาตินี้ต้องปักใจให้แน่ๆว่าไม่สึก ตอนนั้นแหละจ้ะ กับคอยระวังสุขภาพ เรื่องสุขภาพ ลูกประสบอุบัติเหตุที่กระดูกคอถึงสามครั้งเพราะ ตอนในอดีตชาติที่เป็นนักมวย ได้ชอบเตะก้านคอคู่ต่อสู้ จนคู่ต่อสู้บาดเจ็บหนักเรื้อรังนำมาส่งผลจ้ะ เราจะเห็นนี่ไหมจ้านี่ หืม นี่ จะแก้ไขก็ต้องทำบุญและอุทิศให้กับผู้ที่เราไปเบียดเบียนเขาเอาไว้บ่อยๆจ้ะ พระรุ่นพี่และรุ่นรุ่นน้องที่เป็นเจ้าวาดได้มาร่วมสร้างบารมีในปัจจุบันเพราะเคยบวชร่วมกันมา ได้เคยเป็นเพื่อนสหธรรมิกกันมาจ้า แล้วก็เคยสร้างบารมีกับหมู่คณะมาด้วย โดยเฉพาะตัวลูกเองก็ได้เคยบวชกับหมู่คณะมามากกว่าอีกสองท่าน ได้ทำหน้าที่เผยแผ่แต่พลัดพรากจากหมู่คณะไปด้วยความน้อยใจ จากการกระทบกระทั่งกับบางคนในหมู่คณะจ้า ชาตินี้มาเจอกันแล้วก็ตั้งใจสร้างบารมีให้เต็มที่ในทุกบุญ แล้วอธิษฐานจิตตามติดไปดุสิตบุรี วงบุญพิเศษเขตบรมโพธิสัตว์อย่าได้พลัดกันเลยจ้า
No one escapes the law of karma. Belief in cause and effect means belief in the law of karma.